สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแม่กาวกับลิซ่าอีกแล้วนะคะเนาะวันนี้แม่กาวชวนกิน ลูกชิ้นนะคะฮอทดอกทอดนะคะเนาะลูกชิ้นทอดแล้วกันนะคะเนาะผักก็มี กะหล่ำสลัด แล้วก็แตงกวานะคะ มาค่ะมากินกับแม่กาวนะคะเนาะ น้ำจิ้ม ลูกชิ้นแม่กาวทำเองนะคะมีปูอัดนะคะมีฮอทดอกนะคะแล้วก็มี ไส้กรอกชีสข้างในนะคะเนาะมาค่ะ มาเป็นลูกเลยนะคะเนาะ
แตงโม แม่แปลแตงโม
ครับ ลูกชายแม่กาวอยู่ข้างๆ ส่วนลิซ่ามี ข้าวเหนียวหมูทอดนะคะเนาะเด็กๆกินข้าวเหนียวหมูทอดไปแล้วค่ะ
B A B A B A B C D B C D
ค่ะมันจะเจอกับแม่กาวค่ะ
A B C D B C D A B C D
ฮอทดอกค่ะ
A B C A B C น้ำปลา น้ำปลา
ชอบค่ะ น้ำจิ้มทำเองนะคะเนาะ อร่อยค่ะ กินลูกชิ้นกับแม่กาวค่ะ ลูกชิ้นทอดนะคะเนาะ ลิซ่านางไม่ค่อยกินข้าวนะคะเนาะ กินข้าวข้าวเหนียวหมูทอดลูก
Look at.
กินดีๆฮอทดอกแบบ ห่อชีสนะคะเนาะ
ไม่ใช่หนัง
ห่อแฮมค่ะ
ไม่ใช่หนัง
มีชีสอยู่ข้างในค่ะ อร่อยค่ะ คิดถึงไส้กรอก คิดถึงลูกชิ้นทอด หน้าปากซอยนะคะเนาะ ลูกชิ้นงานวัด ลูกชิ้นตลาดนัดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เมื่อก่อนแม่กาวเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดงานวัดนะคะเนาะ มีงานวัดมีลิเกแหละแม่กาวทอดขายนะคะเนาะ แม่ค้าขายลูกชิ้น <laughs> เมื่อก่อนนะคะเนาะ น้ำไม่ค่อยกินข้าวค่ะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ไม่สบายมานะคะ
แม่ให้ตรง แม่จะไปไอที่แม่ว่านี่ไอที่เนี่ย
ฮะ กินข้าวเสร็จแล้วแม่พาไปซื้อไอศครีม กินข้าวก่อน
The orange.
โอ้ปูอัดค่ะปูอัด น้ำจิ้มมันก็เผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆนะคะเนาะ ลูกๆแม่กาวไม่กินนะคะเนาะ กิน ข้าวเหนียวหมูทอดไปแล้วค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ทำกินเองนะคะเนาะ ทำเองกินเองอร่อยเองนะคะแซ่บเองนะคะชีวิตในต่างแดน ก็หยิบมาหาแม่
ไปต่อ
หยิบมากินข้าวเหนียวบินเนี่ย
ถ้าอยู่น้ำ
อือฮึ น้ำผลไม้ค่ะ โอเค ขอกินนิดนึง โอเคโอเคโอเคหวงเนาะหวงเนาะ อ่ะ ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆนะคะเนาะค่ะปูอัดค่ะ อร่อยค่ะ แม่ลิ้นให้ แม่ลิ้นให้
ไม่ชอบ
ค่ะ มากินฮอทดอกทอดกับแม่มานแม่เป้งค่ะ แม่เป้ง กินอะไรก็แซ่บไปหมดเลยนะคะ ใครมา
อยู่เป็น ฮินดาฮินดาฮินดา ฮินดา ไม่ฮินดาฮินดา
มีคนกดกิ่งนะคะเนาะ
ฮินดา
ค่ะ
ไม่ฮินดาฮินดาฮินดา
เอาค่ะลินดา
ฮินดา
ค่ะ คลิปนี้แม่เกาขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ